เช็ค ห้า อาหารที่อาจมีน้ำตาลมากกว่าที่คุณคิด กินเยอะเสี่ยงก่อโรคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ กับ ห้า อาหารน้ำตาลสูงปรี๊ด แนะนำกินแต่พอดี ดูฉลากก่อนซื้อค่ะ อาหารที่เราคิดว่ามีประโยชน์ บางทีอาจจะมาพร้อมโทษที่เราอาจคาดไม่ถึงค่ะ หากกินไม่พอดี และไม่อ่านฉลากก่อนซื้อ รู้หรือไม่คะว่า อาหารสำเร็จรูปที่เราหาซื้อแสนง่าย ตามร้านสะดวกซื้อ อาจมีน้ำตาลสูงมากกว่าที่เราคิดค่ะ ทุกอย่างควรอยู่ในความพอดีค่ะ เพราะการรับน้ำตาลที่มากเกินไป กรมอนามัยแนะนำว่าไม่ควรกินน้ำตาลเกิน หก ช้อนชาค่ะ เพราะนั่นอาจส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าที่คิดค่ะ เพราะนอกจากโรคอ้วน ยังเป็นตัวการก่อโรคได้หลายอย่างค่ะ เช่น ปวดศีรษะ ปวดไมเกรน ตะคริว สิว ผื่น กระ แผลผุพอง แผลริดสีดวงทวารหนัก เบาหวาน วัณโรค โรคหัวใจ และมะเร็งตับค่ะ แล้วคุณรู้หรือไม่คะว่า อาหารบางอย่างที่เราวางใจ ว่าผอมน้ำตาลน้อย อาจทำให้เรารับน้ำตาลเกินขีดจำกัดโดยไม่รู้ตัวค่ะ กับ ห้า อาหารที่อาจมีน้ำตาลมากกว่าที่คุณคิด ไปฟังพร้อมๆกันค่ะ จะมีอะไรบ้าง หนึ่ง โยเกิร์ต สเน็คบาร์ กราโนล่า อาหารเพื่อสุขภาพเหล่านี้ วางขายตามร้านสะดวกซื้อ ควรอ่านฉลากก่อนซื้อเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะหลายยี่ห้ออาจมีน้ำตาลสูงเกินกว่าที่เราคาดคิดไว้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ในโยเกิร์ตบางยี่ห้อ สามารถมีน้ำตาลได้ ยี่สิบหก กรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภค เพราะฉะนั้นการเลือกใช้โยเกิร์ตธรรมดา ซึ่งไม่เติมน้ำตาล หรือโยเกิร์ตที่มีปริมาณโปรตีนเกือบสองเท่า และการเลือกเติมผลไม้รสหวานแทนความหวานจากน้ำตาลผสมก็ดีเช่นกันค่ะ เช่นเดียวกับสเน็คบาร์และกราโนล่า ที่ต้องสังเกตก่อนซื้อเพื่อหลีกเลี่ยงน้ำตาลที่ไม่คาดคิดค่ะ สอง ข้าวโอ๊ตสำเร็จรูป จริงอยู่ที่ว่าข้าวโอ๊ตเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ แต่ข้าวโอ๊ตสำเร็จรูปแบบบรรจุซองบางชนิด ก็มีน้ำตาลสูงถึง สิบสี่ กรัมต่อซองค่ะ เราขอแนะนำให้ลองเปลี่ยนจากข้าวโอ๊ตสำเร็จรูป เป็นสูตรข้าวโอ๊ตแบบค้างคืน โดยใช้ข้าวโอ๊ตครึ่งถ้วยกับนมครึ่งถ้วย แช่ค้างคืนในตู้เย็น คุณจะได้ข้าวโอ๊ตที่นุ่มฟู สำหรับทานในมื้อเช้าวันถัดไปค่ะ จะเลือกอุ่นร้อนหรือกินเย็น เพิ่มท็อปปิ้งจำพวกผลไม้ เมล็ดเจีย หรือเครื่องเทศ ก็อร่อยสุขภาพดีไม่แพ้กันค่ะ สาม ผลไม้แห้ง แน่นอนว่าผลไม้เป็นแหล่งของน้ำตาลธรรมชาติ แต่ก็มีวิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์ ที่ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ผลไม้ที่ตากแห้ง หั่นและพร้อมทาน อาจมีน้ำตาลได้มากพอๆกับแท่งขนมค่ะ อีกทั้งผลไม้ยังเป็นสิ่งที่มีรสหวานกินง่าย คุณอาจจะเบรกตัวเองไม่ได้ จนได้รับน้ำตาลมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการค่ะ สี่ ซอสบรรจุขวด ในซอสมะเขือเทศ และซอสบาร์บีคิว มีปริมาณน้ำตาลนั้นน่าตกใจมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ซอสบาร์บีคิวเพียงสองช้อนโต๊ะ สามารถมีน้ำตาลได้ถึงสิบหกกรัมค่ะ นั่นเท่ากับน้ำตาลสี่ช้อนชา ฉะนั้นการบริโภคควรศึกษาฉลาก และควบคุมปริมาณการกินด้วยค่ะ ห้า สมูทตี้ สมูทตี้ผลไม้หรือผักดีต่อสุขภาพมากกว่าน้ำอัดลมแน่นอนค่ะ แต่สมูทตี้เป็นอีกหนึ่งแหล่งน้ำตาลที่บางครั้งเราอาจลืมไป เพราะมันเต็มไปด้วยผลไม้และส่วนผสมอื่นๆ โดยเฉพาะน้ำตาลที่บางร้านผสมลงไปจนหวานไม่ลืมหูลืมตาค่ะ ลองเปลี่ยนมาเป็นสูตรหวานน้อย และเปลี่ยนผักผลไม้เป็นผลไม้หวานน้อยแต่สดชื่น ตัวอย่างเช่น แตงโม ส้ม แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเขียว หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ หรือผักใบเขียวต่างๆก็ช่วยได้ค่ะ ดื่มน้ำผลไม้แสนสดชื่นแล้ว อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าเยอะๆกันด้วยค่ะ ทั้งนี้อาหารทุกชนิดควรกินแต่พอดี ไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปค่ะ เพราะหากมากเกินไป อาหารที่เป็นประโยชน์อาจก่อเป็นโทษก็ได้ค่ะ อีกทั้งควรยึดหลักกินแต่พอดี บริโภคอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ สั่งหวานน้อย และดูฉลากก่อนกินก่อนซื้อ ให้เป็นนิสัย ก็จะเป็นการช่วยให้สุขภาพแข็งแรง ลดพุงลดโรคได้แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล The Healthy คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ